ผมก็ แข่งเรือยาว ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ให้ดูบรรยากาศภายในวัด เขาเต่า อันนี้เป็นรถบรรทุกเรือยาวใหญ่มากๆ อันนี้เป็นรถบรรทุกเรือยาว
ไปที่หลังพาออกไปลงพาออกมา
วันนี้วันอาทิตย์คนมาดูแข่งเรือยาวเยอะพอสมควร อันนี้เขากำลังสร้างอะไรไม่รู้ในอ่างเก็บน้ำเขาเต่า มาดูงานแข่งเรือยาว ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า
ยืมใส่ในเด้อน้อยนะ
เสียบใส่โหลด
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหอนสิมาเอาคืน
กำลังแข่งยังมันเลย
ขั้นนั้นไม่ใหม่ ขั้นนั้นไม่ใหม่ เจ๊ ลำนั้นไม่ใหม่นะ
กำลังแข่ง วิวบรรยากาศสวยงามมาก มีวิวภูเขาด้วย
แต่นั่นเป็นประมงเทวาได้ไหม แต่ร่องน้ำนี้ต้องมาถามคุณแต่จะให้ประมงเทวาหรือเปล่า ลำน้ำแรกน่าจะเป็นคนใส่อาคารเดี๋ยวที่ประมงเทวานะครับต้องมาถาม แต่ต้องถาม
อันนี้คือนักแข่งเรือ นักแข่งเรือยาว วิวบรรยากาศดีมากๆเลย มองเห็นวิว เป็นวิวภูเขาอยู่ด้านหลังด้วย
กูรู้แล้ว
มีฝรั่งมาดูด้วย ว่ายังไงคุณอินอ้อย มาดูแข่งเรือวันนี้ เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างก็ มาฝั่งนี้มันก็เย็นฝั่งนั้นมันก็ร้อน
มาดูแข่งเรือยาวที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบ วิวสวยมากมีวิวภูเขาด้านหลังด้วย ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าๆแล้ว ใช่
บรรยากาศ
มองเห็นวัดถ้ำเขาเต่าด้วยจะมีพระองค์ใหญ่ๆ
คล้ายๆเป็นทะเลเนาะ ใช่ไหมพี่เจต มันไหลมาจากทะเลบ่ อยู่กับมืดบ่อยากมาหรอก เอาลงน้ำ ฟิวบ่อึดบ่อยากเอาที่
อืม
มาชมงาน